بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ทักษะความเชี่ยวชาญความสามารถที่มีความสำคัญที่สุดของเรา ในปัจจุบันนี้คงไม่พ้นเรื่องทักษะในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราจะมาดูหนึ่งในทักษะที่มีความสำคัญในการขอดุอากับอัลลอฮฺ คำของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์อิหม่ามมุสลิมอิหม่ามมุสลิม ดูบรรทัดแรกเลยนะ ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาดะอาอะฮะดุกุม เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามขอดุอากับพระองค์ ฟะลายะกุลเขาอย่าได้กล่าวคำนี้ หรืออย่าได้กล่าวในทำนองนี้ อัลลอฮุมมักฟิรลีอินชิตะโอ้อัลลอฮ์ขอทรงอภัยโทษให้กับฉัน หากพระองค์ทรงประสงค์ นั้นอย่าใช้คำว่าอินชิตะหากพระองค์ทรงประสงค์โอ้อัลลอฮ์ทรงประทานริสกีให้กับฉันถ้าพระองค์ทรงประสงค์โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันหายป่วยถ้าพระองค์ทรงประสงค์ไม่ต้องมีคำในว่าไม่ต้องมีคำว่าถ้าอินชิตาถ้าพระองค์ทรงประสงค์ และให้ทำอย่างไรล่ะวะลากินแต่แต่ว่าลียะซิม ให้ฟันธง ให้มีความเด็ดขาด อัลมัสอาละตะในการขอ คือให้ตะยีนให้กำหนดแน่นอนเลยว่าขอสิ่งใดขออะไร ตั้งปฏิฐานแบบขอแบบฟันธงเลยขอโดยไม่ลังเล ขอโดยไม่มีข้อสงสัยในการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยซึ่งข้อนี้มันเป็นหนึ่งในทักษะที่มีความสำคัญ ที่เราจะต้องฝึก เพราะบางครั้งในบางเรื่องราวที่เราขอกับอัลลอฮ์เนี่ยดูมันเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่สำหรับเรา แต่สำหรับอัลลอฮ์แล้วไม่ได้ใหญ่อะไรเลย วัลยุอัซซิมอัรร็อกบะตะ และจงให้ความปรารถนานั้นวัลวัลยุอัซซิมและจงให้ความสำคัญ จงให้ความยิ่งใหญ่ อัรร็อกบะตะกับคำขอกับการขอ คือขอขอให้เยอะขอให้ใหญ่ขอให้มากนั่นแหละ ขอให้คำขอนั้นเป็นสิ่งที่มีความใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้เยอะ ทำไมล่ะฟะอินนัลลอฮ์ เพราะแท้จริงอัลลอฮ์นั้น ลายะตะอา ซอมุฮูชัยอุน อะตาฮูสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงให้ ถ้าอัลลอฮ์จะให้ใครก็ตามถ้าอัลลอฮ์จะช่วยใครก็ตาม สิ่งนั้นนั้นจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระองค์ ลายะตะอาซอมุฮูมันจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระองค์เลย ชัยอุนอะตอฮูสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับใครถ้าอัลลอฮฺจะประทานให้กับใครอัลลอฮฺให้เราหายป่วยอัลลอฮฺให้เราให้เราได้รับริสกีอัลลอฮฺให้เราได้มีหน้าที่การงานอัลลอฮฺให้เรานั้นคลายกับปัญหากับอุปสรรค มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับอัลลอฮฺเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะรอดพ้นจากการ ทำลาย จองล้างของฟิรอูน น้ำทะเลยังแยกได้เลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ท่านนบี ให้ท่านนบีซะกะริยาได้รับบุตรชายทั้งที่ไม่มีปัจจัย ในการที่จะมีบุตรเลย อายุก็มากผมก็งอก ภรรยาก็เป็นหมัน แต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยไม่ใช่เป็นข้อจำกัดเลยที่ถ้าอัลลอฮ์จะให้นบีซักริยา มีความมั่นใจ ขอ วะลัมอะกุนบิดุอาอิกะร็อบบีชะกียะฉันไม่เคยผิดหวังในการขอกับพระองค์เลยทุกครั้งที่ขอแล้วจะได้ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะ เรื่องที่มีความสำคัญในการขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือความมั่นใจความฟันที่เราฟันธงในการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเลย แล้วก็เช่นเดียวกันจากการที่เราฟันธงในการตอบรับกับในการที่อัลลอฮ์จะตอบรับเรานั้นให้เราฟันธง ในการที่เรานั้นพยายามทำ อาดาบมารยาทในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกสำนวนหนึ่งนะหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาดะอาอะฮะดุกุมเมื่อผู้ใดก็ตามขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอเรื่องใดก็ตาม ฟัลยะซิมอัลมัสอะละจงฟันธงในคำขอเลยจงฟันธงในการขอฟันธงในการตอบรับเลย ขอโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นขอโดยที่ไม่ต้องมี มีมีคำถามปลายปลายเปิด ขอโดยที่ไม่ต้องบอกถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ถ้าอัลลอฮ์จะส่งให้ไม่ ขอพระองค์ทรงให้ฉันได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้เลย ไม่ต้องสงสัยในการขอในการให้ของอัลลอฮ์ ถ้าจะสงสัยคือสงสัยว่าเราเนี่ยตัวเรา เรานั้นคู่ควรหรือไม่ ก็ปรับตัวเราให้คู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้รับแต่การให้ของอัลลอฮ์ไม่ต้องสงสัยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอิซาดะอาอะฮะดุกุมเมื่อผู้ใดก็ตามจะวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ ฟัลยะซิมอัลมัสอะละจงฟันธงในคำขอ จงเจาะจงในคำขอจงมีปฏิทานในคำขอหรือคำตอบรับเลยนะ วะลายะกูลันนะโดยที่เขาอย่ากล่าวคำนี้นะอย่ากล่าวในคำนี้หรือทำนองนี้ อัลลอฮุมะอินชิตะฟะอัตนีโออัลลอฮ์ หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์จงประทานทรงประทานให้กับฉันไม่ อย่าใช้คำว่าถ้าพระองค์ทรงประสงค์อัลลอฮ์ให้แน่นอนเพราะถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์มันเป็นความก้ำกึ่ง แล้วแต่พระองค์ให้ไม่ให้ไม่อัลลอฮ์ให้ได้ อัลลอฮ์มีความสามารถจะให้ได้เพราะคำว่าถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ทรงต้องการมันดูเหมือนว่านะดูเหมือนว่าเอ๊ะอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ยังกักอยู่อัลลอฮ์ยังไม่ไม่พร้อมอัลลอฮ์ อัลลอฮ์มันใหญ่มันใหญ่เกินไปอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเข้าไปในทำนองนี้ นั้นให้เราได้ฟันธงให้เราได้เด็ดขาดในคำขอเลยไม่ต้องโดยไม่ต้องมีคำว่าอินชิตะ เพราะว่าอะไรล่ะฟะอินนัลลอฮ์ฟะอินนะฮูแท้จริงอัลลอฮ์นั้นลามุสตักรหะละ ไม่มีผู้ใดที่ทำให้พระองค์ทรงไม่มีผู้ใดที่ไปบังคับพระองค์ไม่มีผู้ใดที่จะบังคับพระองค์ หรือไม่มีผู้ใดที่จะไป สร้างความเดือดร้อนให้กับพระองค์ไม่มีเรื่องใดที่จะเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับพระองค์ก็ได้ ดูคำอธิบายเลยนะ อัดดุอาการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มินอาญัลลิลอิบาดะห์ถือว่าเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความสูงส่ง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะอาจจะกล่าวได้ว่านะอิบาดะห์ หนึ่งในดุอา หนึ่งในอิบาดะห์ที่มีผลกับเรานะ ลงทุนน้อย ได้กำไรงาม เพียงขอดุอาสองสามประโยค ชีวิตเราจะเปลี่ยนเหตุการณ์เราจะเปลี่ยน ปัญหาอุปสรรคของเราความเดือดร้อนต่างๆนานาในปัจจุบันนี้ทั้งเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์ มันเป็นวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น โลกปัจจุบันนี้มันมีฟิตันความระส่ำระสายความเดือดร้อนเต็มไปหมดปัญหาอุปสรรคเราตั้งแต่เช้าขึ้นมา ในการทำมาหากินในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ข่าวนี้คืออัลลอฮ์บอกกับเราว่าอุดอูนีอัสตะยิบละกุมขอกับเราในเรื่องใดก็ตาม เราจะตอบรับนั่นคือสัญญาของอัลลอฮ์แต่ในคำสัญญาอันนี้นั้นมีเงื่อนไขมีชูรุต ที่เราเรา ต้องมีอัลลอฮ์ให้แน่นอนแต่เรามีกี่เปอร์เซ็นต์เรามีความ มันเราตัวเรานั้นมีคุณสมบัติกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่ จะทำให้จะเป็นคุณสมบัติที่ดูดดึงดูดดุอาให้เป็นจริงได้นั้นคือ มั่นใจฟันธงในการขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถือว่าดุอานั้นเป็นเป็นอิบาดะห์ที่มีความสูงส่งมีความยิ่งใหญ่นะ อัลลตียะตะกอรบุบิฮาอัลอับดุอิลาร็อบบิฮิอัซซะวะญัลลาที่บ่าวนั้นสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นเรื่องหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือดุอาเนี่ยเป็นอิบาดะห์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ดุอาเป็นอิบาดะห์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุด หนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดคือดุอา หนึ่งในสิ่งที่เรานั้นให้เกียรติอัลลอฮ์หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์หนึ่งในสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นมุมินผู้ศรัทธาแท้จริงเราเนี่ยมีอัลลอฮ์ คือเราต้องขออัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเราให้เกียรติอัลลอฮ์เราให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ เราไว้วางใจอัลลอฮ์ก็ต้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย ด้วยเหตุนี้เองว่าซาลิกะด้วยเหตุนี้เองการนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุอัลลิมุอัศฮาบะฮูกัยฟียะติดดุอา เหตุนี้เองท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจึงทรงสอนวิธีดุอา ดุอาอย่างไรให้มีประสิทธิภาพดุอาอย่างไรที่มีประสิทธิผลประสิทธิผลดุอาอย่างไรที่มีน้ำหนัก การขอดุอาไม่ใช่การอ่านดุอาอันนี้ต้องจำไว้เลยนะอ่านดุอาคือสักแต่ว่าอ่านอ่านให้มันจบจบจบไปแต่ขอคือความรู้สึกคือต้องขอต้องวิงวอนต้องขอต้องมั่นใจต้องมั่นต้องมุ่ง และต้องมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฟีฮาซัลหะดีษในหะดีษนี้นั้น ยะมุรุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมุสลิมีนะท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ทรงใช้เหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเราเราท่านท่านใช้อะไรล่ะอันนะฮูอิซาดะอาอะฮัดุนร็อบบะฮูเมื่อผู้ใดก็ตามจะวิงวอนขอกับอัลลอฮ์เรื่องใดก็ตาม ฟัลยะซิมอัลมัสอะละให้เขาฟันธงในคำขอ ขอแบบปฏิธรรมขอแบบขอฟันธงไปเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องกัก หากอัลลอฮ์นั่นหากไม่ต้องใช้ว่าหากขอโอ้อัลลอฮ์อัลลอฮ์มักฟิรลีอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้กับฉันอัลลอฮ์มารซุกนีอัลลอฮ์ให้ริสกีฉันอัลลอฮ์มัชฟีนีอัลลอฮ์ขอฉันหาย ขอแบบฟันธงเลยไม่ต้องกักว่าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ไม่ ขอให้เยอะขอให้มากถ้าจะขอสวรรค์ก็คือขอสวรรค์ทั้งฟิรดาสเลย ขอแบบฟันธงแบบไหนและเบไอยักตอบิสวะอานโดยการทำให้เขานั้น ฟันธง ในคำขอเลย เด็ดขาดในคำขอเลย ไม่ต้องกักในคำขอเลย วายะตลุบมินัลลอฮิซะรอฮะตันโดยที่เขาขออัลลอฮ์แบบชัดเจนเลย วะลายะกูลันนะโดยที่อย่ากล่าวว่าหรืออย่ากล่าวในทำนองนี้อัลลอฮุมมะ อินชิตาอะตินีอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ก็ต้องมอบให้กับฉันไม่ต้องคำว่าอินชิตา ไม่ต้องใช้คำว่าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ แต่ว่าอัลลอฮุมมะอะตินีเลยอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับฉัน ไอ้หมายถึงว่าฟะลายะชุกกุฟิลกอบูลไม่ต้องสงสัยในการตอบรับจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์รับแน่นอนอัลลอฮ์ทรงสัญญาอุดอูนีอัสตัญิบละกุมอันนี้สำคัญมากเลยนะ ประเด็นสำคัญเลย อุดอุลลอฮ์วะอันตุมมูกินูนะบิลอิญาบะห์ในหะดีษอื่นท่านขอกับอัลลอฮ์หรือท่านฟันธงมั่นใจในคำตอบรับว่าได้แน่นอน แต่จะได้อย่างไรนั้นสามกรณีหนึ่งอาจจะได้ตามที่เราขอสองได้ดีกว่าที่เราขอ สามอัลลอฮ์ให้เก็บไว้ในอาคิเราะห์ได้แน่นอน บัลยิ่งไปกว่านั้น ยัสตะกีนุ วูกูอะมัตลูบิฮิให้เขามั่นใจใน ว่าจะเกิดสิ่งที่เขานั้นขอ อันนี้สำคัญมากเลยนะ คือมั่นมั่นใจแบบเนี้ย ท่านอบูบักรเนี่ยขอกับอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ขอให้ฉันได้มีโอกาสเดินทางร่วมอพยพกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอสิ่งนี้นะขอและมั่นใจเลยขอแบบเตรียมเลย ยังไม่ทันได้อพยพเลยท่านอบูบักรมั่นใจในคำขอว่าอัลลอฮ์ให้แน่นอนท่านเตรียมจัดจานจัดแจงพระสัมมาสัมภาระต่างๆนานาสัมภาระต่างๆนานาเนี่ยเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยเพราะมั่นใจในคำขอ อีกคำหนึ่งที่ความให้เราเห็นภาพชัดของบรรดาซอฮาบะห์ที่เขามีทักษะในการขอและมีข้อนี้คือท่านอุมัรบินคอตอบท่านท่านได้กล่าวว่า อินนีลาอะ <coughs> ลาอะฮมิลุ ฮัมมัลอิญาบะห์ฉันไม่กังวลเลยนะในการตอบรับจากอัลลอฮ์ ฟะอินนีอะฮมิลุฮัมมะอัดดุอาแต่ฉันนั้นกังวลว่าจะได้ขออัลลอฮ์ ในประเด็นเรื่องการขออัลลอฮ์ต่างหากล่ะ เพราะอะไรล่ะฟะอิซาอุลฮิมตุ บิสซุอานเมื่อฉันได้รับฮิดาได้รับดลใจว่าให้ขอ ฟะอินฮูยะตีอัลอิญาบะห์มะเพราะคำเมื่อขอแล้วคำตอบรับนั้นจะมาพร้อมกับคำขอ คือมั่นใจแบบนี้เลยอ่ะ นั่นคือสิ่งที่มันสร้างความต่างในชีวิตเรานะเราขอแบบกักๆขอแบบได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้ไม่ขอแบบมีความเชื่อมีความมั่นใจว่าขอพระองค์ทรงได้ที่เราขอเพราะอัลลอฮ์สัญญาไว้ แล้วเราก็ปรับตัวเราเนี่ยให้มีคุณสมบัติที่คู่ควรกับการได้รับอันนั้นโดยเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในลำดับต้นๆเลยนะ อาดาบมารยาทชุรูตเงื่อนไขการขอดุอานั้นมีเยอะแต่สิ่งที่มีความสำคัญในระดับต้นๆคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ว่า เมื่อจะขอ วะลิยูอัซซิมอัลมัสอะละห์ถ้าจะขอนั้นขอแบบฟันธงเลยไม่ต้องกัก วะลิยูอัซซิมอัลรอกบะห์จง จงให้มีความปรารถนาในคำขอนั้นให้เยอะๆหรือจะขอก็ขอเรื่องที่มันใหญ่ เรื่องที่เยอะเลย เพราะอะไรล่ะ ฟะอินนัลลอฮะลายะตะอาซามะฮูชัยอุนอะตะฮูถ้าอัลลอฮ์จะให้ใครก็ตามมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอัลลอฮ์ไม่ใช่ภาระสำหรับอัลลอฮ์เลยเรื่องง่ายนิดเดียวเอง กุดเราะห์ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนั้นคือหนึ่งใน หนึ่งใน เทคนิคหนึ่งในหลักการสำคัญกฎสำคัญที่ดุอาของเราจะตอบรับกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้เรานั้นได้ใช้โอกาสนี้เปลี่ยนเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับเราให้เป็นดีกับเรา โดยการขอกับอัลลอฮ์และให้ใช้หลักการในวันนี้ที่เราได้เรียนรู้กันวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน